มันมี โครงการ พัฒนา ระบบรถไฟความเร็วสูง เอกสารของ การรถไฟแห่งประเทศไทยเขาชี้แจงเขาอธิบายมานะครับ โครงการพัฒนาระบบรถไฟความเร็วสูงกรุงเทพหนองคาย ระยะที่ 1 ช่วงกรุงเทพนครราชสีมา ซึ่งต้องผ่าน สถานีรถไฟอยุธยา ข้างหลังเนี่ยคือสถานีรถไฟอยุธยานะขณะนี้ มาจากกรุงเทพ มาทางด้านโน้น แล้วก็ จะไปเชียงใหม่ หรือจะไปอุบลไปหนองคายได้หมด ตรงนี้เป็นสถานีรถไฟสถานีอยุธยา ทีนี้ไอ้โครงการระบบ รถไฟความเร็วสูงเนี่ย ช่วง ระยะที่ 1 ช่วงกรุงเทพนครราชสีมา กำลังลงมือทำเขากำลังทำไปแล้วก็มีนะฮะ ทีนี้มันจะต้องทำไอ้ช่วงที่ผ่านทางการรถไฟเขาบอกต้องผ่านอยุธยา เขาจะต้องประเมินถึงผลกระทบด้านทรัพย์สินทางวัฒนธรรมของแหล่งมรดกโลก นครประวัติศาสตร์อยุธยาถ้าหากว่าตามเส้นทางตามทางนี้ตามที่ว่ากันนะฮะ ไอ้ทางรถไฟสองชุดก็คือชุดแรก กับชุดความเร็วสูง มันก็จะต้อง อะไรผ่าเมืองโบราณ อยู่หนึ่งเมืองเดิมทีเนี่ยมันผ่าไปอยู่แล้ว ของเดิมเนี่ยผ่าอยู่แล้ว แต่มันผ่าตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5ยังไม่มีแนวคิดที่จะรักษาสภาพ เมืองโบราณ แต่ถ้าหากว่ารถไฟความเร็วสูงจะมาทำซ้อนเข้าไปอีกไอ้ตอนเนี้ยมันมีสำนึกเกี่ยวกับเมืองโบราณเกี่ยวกับการ อนุรักษ์แหล่งวัฒนธรรมแล้วนะครับเพราะนั้นมันก็ต้องพูดจากันให้ชัดๆ พอพูดถึงอยุธยาหลายคนคงคิดว่าอยุธยาก็อยุธยาก็คืออยู่ในเกาะ เมืองอยุธยาเกาะเมืองอยุธยาอยู่ทางด้านนี้นะครับมันมีแม่น้ำกั้นอยู่แม่น้ำป่าสักกั้นอยู่ ข้ามแม่น้ำไปข้ามสะพานไปก็เป็นเกาะเมืองอยุธยา ข้างนอกนี้ความรู้สึกทั่วไปก็คือไม่เกี่ยวแต่ขอประทานโทษตรงนี้โคตรเกี่ยวเลยครับตรงนี้คือบริเวณที่เป็นเขาเรียกเมืองอโยธยา เมืองอโยธยามีชื่อในหลักฐานทั้งในจารึกและในเอกสารว่าอโยธยาศรีรามเทพนครมีก่อนอยุธยา กรุงศรีอยุธยาเนี่ยเกิดทีหลัง กรุงอโยธยาตรงเนี้ยมันเกิดก่อน อย่างน้อยประมาณสัก100 กว่าปีกับ200 ปีกว่า ประวัติศาสตร์ไทย เกือบจะไม่พูดถึงบริเวณสถานีรถไฟทางรถไฟเนี่ยประมาณผมว่าไม่ต่ำกว่า3 กิโลเมตร หัวท้ายนี่นะฮะทางรถไฟเนี่ย มันเป็นเมืองโบราณ นั่นนะตั้งแต่วัดพนัญเชิงนั่นนะใต้แถววัดพนัญเชิงออกไปจนเกือบถึงสถานีบ้านม้าแล้ว มันเป็นเมืองโบราณ แต่ประวัติศาสตร์ไทยไม่ได้พูดถึงเท่านั้นเองนี่เป็นแผนที่คร่าวๆจาก Google นะฮะ <coughs> นี่คือแม่น้ำป่าสักแนวแม่น้ำสักข้ามไปข้างในเนี่ยเป็นด้านนี้เป็นเกาะเมืองอยุธยาข้ามไป นี่เส้นทางรถไฟสีแดง ทางรถไฟสีแดง สถานีรถไฟอยู่ตรงนี้ ไอ้ประสีดำเนี่ยประสีดำเนี่ย เมืองอโยธยาครับ เมืองอโยธยาคิดดูแล้วกันยาวขนาดไหนเนี่ย ไม่ต่ำกว่า2 กิโลเมตรเกือบ3 กิโลเมตรเข้าไปโดยซ้ำไปทางรถไฟสมัยรัชกาลที่5เนี่ยทางรถไฟที่เห็นอยู่เนี่ย ตัด เข้ามาในเมืองโบราณอโยธยาเมืองอโยธยาเฉียดมานะ ผ่ามาแต่ไม่ถึงกลางเมืองนะครับ ผ่ามาริมตลอดแนวเลยตลอดแนวเมืองเลยเพราะฉะนั้นบริเวณนี้มันทับซ้อนกันอยู่ระหว่างความเป็นอโยธยาก่อนมีอยุธยา และพอมีอยุธยาแล้วความเป็นอโยธยาก็ยังอยู่ต่อเนื่องก็กลายเป็นอยุธยาไปถ้าหากว่าอยุธยา417 ปี ความเป็นอยุธยามันเริ่มต้นตั้งแต่อยุธยาประมาณเกือบ200 ปีเนี่ย เพราะฉะนั้นทั้งหมดเนี่ยมันเกือบ600 ปี โดยประมาณนะฮะ บริเวณที่ทางรถไฟผ่านเนี่ย คือผ่าเข้ามาใน เมืองอโยธยาเพราะฉะนั้นเราไม่รู้ว่า ไอ้ตอนขุดทางรถไฟทำทางรถไฟเนี่ย พังวัดไปกี่วัดพังชุมชนไปกี่ชุมชนเราไม่รู้เพราะไม่เคยมีการขุดค้น และเรายังไม่รู้ว่า ซากที่มันทับซ้อนกันอยู่ระหว่างอโยธยากับอยุธยาอีกเท่าไหร่เราไม่รู้ เพราะไม่เคยมีการขุดค้นอย่างเป็นจริงเป็นจังอย่างเป็นทางการมาก่อนเมืองอโยธยาศรีรามเทพเนี่ย ประชากรทั้งหมด มีหลากหลาย แต่ทั้งหมดนะเป็นบรรพชนคนไทยปัจจุบันนะครับ และความเป็นเมืองก็เป็นต้นตอของประเทศไทยปัจจุบัน ภาษาพูด มีภาษาไทย แต่แน่นอนปนกับภาษาอื่นๆด้วยมีหลากหลายชาติภาษานะครับ วรรณกรรม ในอโยธยาศรีรามเทพเนี่ยมีการผลิตวรรณกรรมแล้ว เท่าที่พบหลักฐานเนี่ย เป็นกฎหมายลักษณะเบ็ดเสร็จ เขาเรียกกฎหมายลักษณะเบ็ดเสร็จนะครับเบ็ดเสร็จหมายถึงเบ็ดเตล็ด กฎหมายทั่วๆไป ตราขึ้นก่อนสมัย อยุธยาเป็นร้อยปีก็คือสมัยอโยธยานี่แหละ ลักษณะของเมืองมีคูน้ำ รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า วังอยู่ทางด้านทิศใต้ วัดมีกระจายทั่วไป เป็นเมืองการค้า เริ่ม มาตั้งแต่สมัยละโวจากชุมชนเล็กๆและเติบโตเป็นหมู่บ้านขนาดใหญ่เป็นชุมชนขนาดใหญ่ เพราะอยู่บนชุมทางเส้นทางคมนาคมทางน้ำ ที่จะขึ้นไปละโว นานเข้า ความเปลี่ยนแปลงทางลักษณะการค้าทำให้ละโวย้ายศูนย์กลางลงมาตั้งอยู่ที่อโยธยาศรีรามเทพนคร ละโวน่ะ เขานับถือพระกฤษณะ เป็นใหญ่ ส่วนอโยธยาเนี่ย ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นพระราม เพราะความเป็นพระรามเนี่ยสืบเนื่องไปถึงอยุธยา แล้วก็สืบเนื่องถึง กรุงเทพปัจจุบัน ที่พระราม สมมุติพระเจ้าแผ่นดิน เป็นพระราม มาอวตารมาปราบยุคเข็นนะครับ เป็นคติที่สืบเนื่องมา อโยธยาศรีรามเทพเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้น เมื่อมีกรุงศรีอยุธยาจะโดยเหตุทางเศรษฐกิจการเมืองศาสนาอะไรก็ตาม ทำให้ อโยธยาเนี่ย สร้างศูนย์กลางแห่งใหม่ ไปทางด้านทิศตะวันตก ที่เราเรียกปัจจุบันนี้ว่าอยุธยา เริ่มสถาปนากรุงศรีอยุธยากษัตริย์พระองค์แรกคือสมเด็จพระรามาธิบดี อโยธยาก็ไม่ได้ หายไปไหนก็ยังอยู่ที่เดิมมีเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าศูนย์กลางย้ายไปอยู่ทางฝั่งด้านตะวันตก ส่วนอโยธยาก็มีเหมือนเดิมก็เป็นด้านตะวันออกของกรุงศรีอยุธยา ด้านตะวันออกของกรุงศรีอยุธยาซึ่งเป็นบริเวณสถานีรถไฟทางรถไฟทั้งหมดเนี่ยนะครับ ทิศตะวันออกเป็นทิศแห่งชัยชนะ การทำสงครามทุกครั้งจะต้องยกทัพบอกทางทิศตะวันออก แล้วจากนั้นจะไปรับศึกทางทิศไหนก็ตามใจแต่ต้องออกทางทิศตะวันออกก่อน มีหลักฐานชัดเจนว่าทางทิศตะวันออกเนี่ยมีการไปทำพิธีกบบัตรสุมเพลิงหรือทำพิธีเบิกโขนทวาร ที่ปัจจุบันเป็นอำเภออุทัย เพื่อจะไปยกทัพไปตี เมืองอื่นๆไปรบกับเมืองอื่นๆนะครับ บริเวณทางด้านทิศตะวันออก มันจะมีวัดอยู่วัดในปัจจุบันเรียกวัดหันตรา อยู่ทุ่งหันตรา เป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมทุกปีพระเจ้าแผ่นดินกรุงศรีอยุธยาจะต้องเสด็จออกและทำพิธีกรรมเขาเรียกเผาข้าวซึ่งเกี่ยวพันกับสถาปนาแม่โพธิ์ศพ อยู่ที่ทุ่งหลวง บริเวณ วัดหันตราปัจจุบันนี้ เพราะฉะนั้นพื้นที่ทางด้านนี้ทางด้านทิศตะวันออกฝั่งที่เป็นสถานีรถไฟเป็นทางรถไฟทั้งหมดเนี่ย ทับซ้อน อยู่บนเมืองโบราณ เก่าแก่ที่สุดของอยุธยาเนี่ยหนึ่งเมืองทางด้านทิศตะวันออกออกไปนี่เป็นแนววัดทั้งหมด วัดสมณโกฏวัดกุดีดาววัดประดู่ในทรงธรรมซึ่งเกี่ยวข้องกับพระเจ้าแผ่นดิน กรุงศรีอยุธยา เดิมที บริเวณแม่น้ำป่าสักเนี่ยไหลไปทางด้านทิศตะวันออกอ้อม กรุงอยุธยา แต่เมื่อ ศูนย์กลางย้ายไปอยู่ที่เกาะอยุธยาแล้ว ก็ขยายคลองเนี่ยคูเมืองของอยุธยาเนี่ยเป็นแม่น้ำป่าสัก แม่น้ำป่าสักก็กลายเป็นเส้นทางสำคัญในการคมนาคมการค้านะครับ เพราะฉะนั้น บริเวณสถานที่ตรงนี้ จะมีชุมชนเนี่ยเต็มไปหมด ชุมชนหนาแน่นเต็มไปหมดและมีวัดเรียงรายอยู่ ริมแม่น้ำป่าสักปัจจุบันก็ยังเหลือซากอยู่ และวัดบางแห่งเราจะพบว่าทางรถไฟเนี่ยตัดขาดผ่าวัดไป ทางด้านทิศเหนือขึ้นไปจากทางรถไฟนี้นะครับ มันมีบริเวณหนึ่งเรียกว่าบ้านศาลาเกวียน บ้านศาลาเกวียนเป็นชุมชนใหญ่ เป็นที่ชุมชนชุมนุมเกวียน ที่เดินทางจากโคราชและจากเขมรมาค้าขายกับอยุธยา เนี่ยอยู่ทางเหนือขึ้นไปนิดเดียวทางสถานีรถไฟนี่ขึ้นไปนิดไม่มากนัก เพราะหลักฐานทั้งหมดเนี่ยมันแสดงให้เห็นว่ามันมีชุมชนมันมีวัดมันมีวังอยู่หมด ขอร้องเถอะ มันน่าจะ ปรับแผน ทำยังไงก็ได้ที่ไม่ให้ทำลายเมืองอโยธยา คือสถานีรถไฟเนี่ยมันสร้างใหม่ได้ ทางรถไฟก็สร้างใหม่ได้ถ้ามีสตางค์ เมืองโบราณคุณสร้างใหม่ไม่ได้ ยกเว้นสร้างปลอม คุณค่าของความเป็นกรุงศรีอยุธยาและความเป็นอโยธยาศรีรามเทพ ขณะนี้มันอยู่ใต้ดินอยู่ใต้ทางรถไฟ ถ้าคุณต้องทำระบบรถไฟความเร็วสูงคุณต้องขุดเจาะอีกมากมายก่ายกอง เพราะดูตัวอย่างจากที่ทำแล้วตั้งแต่นครราชสีมาลงมา เสียหายมากมาย ทางอื่นมันมีอีก ที่จะเคลื่อนย้ายโยกย้ายเส้นทาง รถไฟหรือว่าสถานีรถไฟความเร็วสูงนะครับ มันควรจะเป็นอย่างนั้นมากกว่าขอร้อง การรถไฟ นะฮะ ช่วยย้ายที
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube matichon TV เพียงแค่สแกน QR Code ได้เลยครับ